วันนี้ผมจะมาแกล้งพวกพี่ๆเขาโดนมาหลายทีละเดี๋ยวผมจะหลอกเขาผมจะบอกเฮ้ยน่ารักว่ะพอเขามาปุ๊บเขาถามว่าอะไรผมก็จะบอกควายสองตัวมองหน้ากัน
อ่า
หือโคตรน่ารักว่ะ
อะไรอะ อะไร
เนี่ย
น่ารักเหี้ยอะไรอะ
อ่ะก็ควายสองตัวมองหน้ากันไง
มันน่ารักตรงไหน
ก็เนี่ยควายสองตัวมองหน้ากันไม่น่ารักตรงไหน
อ๋อควายสองตัวมองหน้ากันอ๋อคือไอ้ตัวนี้มองหน้ากู
แล้วก็ตัวนี้
อ๋อก็คืออ๋อ
ควาย แล้วก็ตัวนี้
อ่าอ่า
ควาย
มองหน้ากันอะไร
ก็
อ่าเอาเป็นว่าถ้ามันบอกว่าน่ารักก็คือน่ารักแหละแต่กูว่ามันน่าจะลอกด่ากูนะ
มองหน้ากัน ควายสองตัว
มา เดี๋ยวเจอกู
ล็อกด้าอะไรเขาชมว่าน่ารัก
ควาย
ผมบอกว่าน่ารัก
ไม่แต่เป็นควายสองตัวนะน่ารักเหรอ
เออ น่ารัก
ก็คือกู
ควายน่ารักโอ้โหดูน้อง
อ่า
เนี่ยน่ารักก็แต่
อย่างแอป
อ่า
เออ
แล้วตรงนี้
ก็มองหน้ามึง
อ่า
นี่
อุ้ยเหมือนกันอยู่นะ
อ่าเหมือนไหมอ่ะ
เออเหมือน
นะเทียบอ่ะ
อ่า
เออ
เอาที่พวกมึงสบายใจนะเอาที่พวกมึงคิดว่าเออเหมือนก็คือเหมือนนะเอออ่ะ
อ่า เหมือนอยู่
เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกู
ยังจะเจออีกเหรอเจอทุกอาทิตย์เลยอ่ะ
เจอ เออเจอเจอเจอ
โอ้โหเดี๋ยวรอดูอีกคนหนึ่งเดี๋ยวรอดูอีกคน
โอ้โห พรุ่งนี้ไปรถ วันนั้นกูเจอก็บอกพรุ่งนี้
นี่พี่
โอ้โห
เนี่ยพี่ทำให้หุ่นพี่มันแบบนี้ อะไรเห็นอะไรปะ
ก็ควาย
อะไร
แล้ว
ไงหุ่นดีปะ
น่ารักว่ะ
ไม่ค่อยเห็นหุ่นน่ะแต่แบบไม่เห็นแต่หน้า
แต่ผมเห็นอะไรรู้ไหม
เห็นเลย
ผมเห็นควายสองตัวมองหน้ากันควายสองตัวมองหน้ากัน
เห็นยัง
ไม่ตัวนี้มันหันมา
นี่ตัวหนึ่ง
ไม่ตัวนี้มันหันมาทางนี้ตัวนี้หันมาทางนี้
นี่ตัวหนึ่งไง
ไม่นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ไม่ นี่ตัวหนึ่งนี่ตัว
นี่ตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็ตูไม่กูคิดว่าจะมีเกมอะไรให้เล่นเหมือนว่าแบบควายตัวนี้หันมองกันกูก็เลยจับผิดกูก็เลย
ให้ จับผิดเงี้ย
มองหาไปเรื่อยเพราะไอ้ตัวนี้ก็หันมาทางนี้ไอ้ตัวนี้ก็หันมาทางนี้
ไม่มองหน้ามึงคนเดียวสิไม่ต้องมองหน้ากู
แรงอยู่นะแรงอยู่นะ
เลย
ใส่หมวกทำไมเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย
ได้เหรอ
กินเยอะ
แลบมาหน่อย
คืออะไรครับพี่
ๆดูพี่นิกทำอะไรให้กินก็กิน
นี่ผมมีอะไรให้พี่ดู
น่ารักเลยแหละ
หกเลย
น่ารักเลย
เห็นไหม
ถึงแลบลิ้นมาเลย
น่ารักไหม น่ารักไหม
น่ารัก
เหมือนกันเฮ้ยแลบลิ้นดิ
แลบลิ้นไปเลย แลบลิ้นไปเลย
อุ้ยเหมือน
อ้าว หลอกด่ากันนี่มา
รูปอะไร เห็นรูปอะไร
เฮ่ตัวเฮ่
ตัวเฮ่เหรอ
อืม
จระเข้น้อย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับตัวเฮ่สองตัวมองหน้ากัน
ตัวเดียวไอ้สัตว์กูเห็นอยู่ตัวเดียว
ดูดีๆดูดีๆ
ก็ตัวนี้ไง ตัวที่หนึ่ง
ดูดีๆก่อน
นี่ไงตัวที่สอง
อ้าวไอ้สัตว์ โอ
หลบก่อนหลบก่อน
้ ให้ตายเถอะ เอาป้องแทงแม่งเลยนะ
ดูดีๆว่ามันมีกี่ตัว
เห็นแล้วแหละเห็นแล้วโอ้โหย้ำขนาดนี้โอ
โอ้
ชี้ขนาดนี้
้
ไปอ่อนไปอ่อนอยู่โดนแล้ว
เออมึงเล่นกับ
ถือกล้องด้วย
นักกล้ามซะแล้วไอ้สัส
สะใจเว้ย
ใส่หมวกทำไมอยู่ในตึก
แอร์มันเย็นแอร์มันเย็น
อ๋อโอเค
เกี่ยวกับอะไรแอร์ ฮะ